เต้องเอฟซีน้องกิ๊งน้อแมนบ๊เด้อสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและต่างประเทศคือเก่าเด้อร์วันนี้เาพบกับสาวกิ่งอีกแล้วเนาะวันนี้สาวกิ่งก็ได้พา บ่าวลาวสตูดิโอแล้วกับเบ้าจอนชาแนลเนาะมาหาน้องแมนกับสาวดวงน้อพี่น้องแมนโดยสบายดีเดินเสาวอกิ่งชุพาไปทักทายบ่าวลาวสตูดิโอกับบ่าวจอนชาแนลแล้วพี่น้องโดยกับเป็นเป็นไรเด็นไรเลยสบายดีวันนี้ก็ได้พาเพึ่นลงมาหาน้องแมนน้อพี่น้องกับบ่าวล่าสตูดิโอเพิ่งผึ่งจากนั้นยังวนผึ่งอยู่เพึ่นอยู่ทางพุ่งน้อเพราะว่าพี่น้อง ีกำลังไ่ายนั่นอยู่นี่ก็ยังยืนถ่ายคนอยู่เนาะมาเด้สวสวัสดีเนสลยเอฟีน้องิกน้อแมนบลอกาิาเิลนลงไปเบื้องกันยยำสืออ่างเกาะลุงต่อยลุงต่อยนะพี่น้องต่อยลงไปยี่ยโยไมกอไเลยนางไ่บอกกันเนาะคิดรถไปได้ทย่างไปไคิดไ เจ้าก <huh> ิ่งก็ได er ้พาบอลเล่าสตูดิโอกับบอลจอร์นมาฮอตเทียงลุงต่อยนล้วนะพี่น้องบอลที่เจ้ากิ่งมาเมื่อวานนี่เนาะีนน่ออยพ้้งากะมาฮอตเนาะกับโบไก่มาได้จากเทือนน้องแมนเนาะโดยจากเทือนน้องแมนมากับประมาณบ่อฮอตลักสั่นเนาะโดยอันนี้ก็จะเป็นบอลที่เพันอยู่นะพี่น้องเป็นทั้งเทียงแล้วก็เป็นทั้งเทือนอยู่ไดี๋ยวบอลโดยอยู่ได้๋ยวบอลแรงบอลฝนแล้วเนาะน้ำก็คืออันนี้บอลมีเกาะนะบอกมีเกอก มีกอกน้ําแล้วก็มีหนองน้ำแล้วพี่น้องใส่ได้เบิดแรงเบิดฝนเลยอันนี้ใช้น้ำช้างพี่น้องครูบอลฝืนอาบเมื่อกี้นี้อ๋ออย่าเรื่นอาบโดยโดยโดยไปหาเพิ่นกันปะไปโดยขึ้นไปหาเพิ่นกันเล่นนะพี่น้องเมียของอัน ลุงต่อยเ mm hmm. พิ่นก็ได้ไปหาแมงซ้อนกับคนขากนาเนาะนี่พี่น้องก็คือได้ลายแห้งอันนี้เขาเอาน้อาแมงซ้อนนะนนะพี่น้องนี่เป็นแมงซ้อนนะแล้วก็สุนวัวมาจับนะพี่น้องเพิ่นลากแมงซ้อนหากก้แล้วเนาะเมียเพิน่นตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นไปเฮิงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวกิงกับซิท้าไอา้เบาเล้ากับเบาจอนขึ้นไปเชินเพื่อนมะพี่น้องมากับสาวดวงนะ <c oughs> พี่น้องเสาร์ดวงหักกามาแต่ไปตามเมียแล้วนาะนี่ก็จะเป็นเมียแล้วสบายดีไปอยู่เทิร์นกับพีน้พี่น้องไปพาขึ้นไปเลยเนาะ มาจอดนั่งสบายดีเด้อมีลูกสักคนเยทำไมมีลูกสองคนตอนนี้อยู่นำากันนีตอนนี้บุได้อยู่คนนี่ไปเมืองไทยเจ๋งแล้วทำหลังเขาได้ไปหันนะลูกกตแข้งฮักตบตื๊กเก่องกัเลยตกตืกแข้งหักมาเลยสมซันลูกเคยก็มาแบบนี้นี่ม่เขอขายจเบิเดอเป็นนี่เป็นซีนนั่นละลูกตกตึ๊มาแข้งหักเท็จอย่างบ่ได้ ก่ันไปเข้าไปบริหารห้องลูกก็แข่งหักตัวก็ค่อยๆให้ผมไปจะในนี่คือแบบตาบอดบอดได้ไม่พอบอดแจ้งเรื่องอะไรบอดเดินแล้วไปเราบอดตอหินไปไทยไปกวดจนมุกดาหารอย่างเงี้ยเดี๋เรามีเงินเนี่ยไปกวดตอหินไปก็บอกนะโดยแล้วไปแล้วล่าสุดว่าตาแห้งตากระดันเนี่ยเะ เจ้อนมีมีทเพิ่มเะดเพิ่มเดผ้าเพิ่มผ้าหาเบืองนี่นะเบื่องนี่เลนหลายพนว่าไปต้องตาแล้วจะนอนบห็นหุ้งนะเหาเพิ่มเดากันผ้าแล้วมันสีบดเมื่อนะโตัวกว่าเพิ่มแ้้าแบผ้าเบืงนี่เห็นนะเบืองนี่เห็นเจ้าแบบเมัวๆนี่ก็้ เด็บมันย่างไปเพราะเห็นโป้มันย่างก็เห็นน้ำเบื้องผ้าเลยเบื้องผ้า่เห็นนนีีโบเห็นเลยเบื้องแต่นาะคือเต้เต้ไปผ้าเบื่องนี้น่ะเบื้องนี้ยังเห็นอยู่ก็ไปเบบโงเขาละท่านยังไปยังเห็นอยู่เบื้องนี้เหมือนเดิเนาะเมื่อก่อนจะเป็นช่างบ่หรือว่องอะไรมันเป็นช่างแล้วเป็นคนธรรมดาฮาตัดอ้อยขึ้นอ้อยไปได้เลยมียังเห็ดทั่วไปอะทั่วไปผักชีไงลอย แปดปีแล้วเพิ่นบอกเห็นหุงมแปดปีนหรอนี่ยแปดปีแล้วพี่น้องแปดปีนี่ล่ะอยู่ไปงมเช้าๆไปนี่แหละแสดงว่าป้ามาเฮงอะไรเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าโดนพอสมควรเนาะอีกอย่างหนึ่งพิ่นกับครอบครัวพันบอมีเงินมัมีเงินมีอย่างลกินยากับแบบเวลากินวัวโตวัวเนื้อกันแล้วได้เท่างละกองเอามากินแล้วกับเบิดแล้วกับเงินต่อยาพันก็เลยแบบพ้ได้เคยเบิดแล้ว ได้เคยเราลูกเคยเราแข่งฮักเขาเคยแข่งฮักนะเคยเราแข่งฮักคดีเราเนาะลูกตายนะมีอายุสานละวันปลาลูกไปเป็ดเดือนไงออกคามเล้วลูกแลยเปดเดือนเลยปลาลูกไปว่าจะวางกันเม่อไหร่นี้ไปปะตกตึกแข่งฮักมาพ่อแม่เขาไม่ได้ปัวเอาแล้วเขาเป็นบุญนี่จน่มันเบิดเลยพ่อแม่เขาอยู่บ้านสมสะอาดปะปัวเอาอะท้าแม่เราก็สีได้เมื่อแล้วเนาะถ้าผู้ใหญ่จะบุญเบิ่งอยู่ตอนนี้แม่อยากให้เพลินช่วยเหลือดเนาะ าโย่ในกล้องใจก็จะได้เทียงใหม่นี่แหละโอ้จะได้เทียงใหม่โย่แต่มันจะอยู่นั่นนี่ตลอดเลยใช่เ่าเทียงจะได้เคือนใหม่นี่นี่แหละแบบอย่างเคลื่อนนี่ก็ได้เนาะโดยระสมนี่ละก็ได้นี่มันก็ย่างไปมันจะต้องติลุ่มอะไนี่ก็ได้ห่มแล้วห้องน้ำมีเพะห้องน้ำมีอยากได้้งนนกมัโย่ห้องน้ำก็อยากให้ได้พูดถ่ายแถวให้หน้าเนี่ยนี่แห้ะมันลำากพอถ้ามันมีห้องน้ำนี่มันแบบสิโอเคกว่าได้ห้องแบบมันก็สี่ ว่าเราลงไปปุ๊บมันก็จะเห็นมันก็จะมาเนาะเออมันปีนบ่าเราไปถ่ายไปนะปีนว่าอยู่สามปีนี่เลยอยู่หน้าปีตัดนี้จะเป็นปีที่เราไม่เล่นเพิ่มนีห้องน้ำหมดแล้วถ่ายน้ำพ่นนี่แข็งขักแล้วเนาะลงแบบโอยากไว้ช่วยปเจ้าเ้าไปเนาะนี่นี่นี่เนาะห้ามเล้งนี่แค่แน่ไปทั้งใดก็ได้เพื่อนไปบไกลแล้วไกลมันเยอะมากมันถือพลังใหม่พี่น้องเรื่องเห็ดแบบใหไงคนนี้ก็ได้น้อยหนึ่งเนาะเป็นไม้หรือเป็นดินก็เถอะว่าเจ้าอยากได้เดี๋ยว ไม่ก็ได้ไมก็ได้ก็ไดก็ไม่ก็ไม้ก็ได้ไม่ก็ได้ไ่ก็ได้ไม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 ่ก็ได้ไก็ได้ไม้ก็ได้ไม่ก็ได้ไมก็ได้ไดก็ได้ไ่ก็ได้ไ่ก็ได้ไม่ก็ได้ไ่ก็ได้ไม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 ่ก็ได้ไ่ก็ได้ไ่ก็ได้ไมก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ก็ได้ไก็ได้ไม่กด้ไมก ดอยเ่าในวายเดอพอเดอร์กบโมีเนาะพี่น้องมันดีสายอยู่อ่อนเ้สไปอยค้าไม้่อยของให้เจ้าก็นเลยอ้ยโอเคสอนพี่น้องไนี่ก็จะเป็นแล้วเนาะาิงกับสาดวนก็กาลังถ่ายอ้อยู่นะพี่น้องกาลังสิกับแล้วเนาะซาินกับสาดวนก็คือยังบบคอยมีประสบการณ์นะพี่น้องยังอ่อนตอนสังคมแบบนี้แหงเนาะว่า เพิ่งจะเริ่มก้าวเข้ามาเนาะกมาหามาเบิ่งประสบการณ์น้ำพิ่นน้องโดยพี่น้องตอนนี้กะทั้งอ้ายสองตั้งสอง่นกะสิก้าวเลยเนาะนี่สกินกะเอามาคำป้อมให้เพิ่นกันเนาะไล่ขอบใจลลายน้องโดยโอ้ไลยพอจะปูนขอบใจเลยพี่น้องเต็มเลยพี่น้องโดยขอบใจเด้อไม่นี่กะเข้าแม่เลยกะพอดีมีโอกาสกะตั้งช่องจำลองเห็นชมเพิ่นพอดีเลยพี่น้องโดยกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะแบบกะคิดหาทางออกช่องบ่อเข่าอยู่นะพี่น้องคิดออกช่องบ่อเข่าเลยและช่องก่าวกะมีแต่ไปล้มกับเพิ่นเนาะ ร่วมกับอันครูที่ว่าตามให้เจ้าให้เด้โดยๆโดยของน้องน้องใจก็คือกันครับโดยอ่ามีหยังจังว่ากันเดี๋ยวจั่าจังแก้ไขห้เนาะโดยๆโดยๆโดยขอบใจหลายอ้ายบ่ยากกับน้องเอ้ยครับพี่น้องสําหรับอันบ่าลาวสตูดิโอกับบาจชนแนลเนาะเพิ่นได้ลงมาหาสกิงนสกิงก็ู้สึกตื่นเตหลายนะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเจอกันักเทื่อนะพี่น้องบ่เคยเจอกันตัวจริงเนาะเห็นแต่เพิ่นผ่านช่อง YouTube พี่น้องมาเจอตัวจริง เพื่อเป็นคนแบบว่ายิตใจดีงามมันพี่น้องคนว่าวจะพาทีอ่อาทยาใสดีแหงพี่น้องแซ็ก,กิ้งผู้ซึกว่าอยากเพิ่นสเปนอาจารย์คนที่สองของแซ็ก,กิ้งนะพี่น้องคนอาจารย์คนที่หนึ่งของแซ็ก,กิ้งก็คือ่าวพรเนาะแล้วกับันนี้ก็บสเป็นบ้าลาสตูดิโอพี่น้องก็คือแซ็ก,กิ้งเป็นเด็กปั้นเบวพรนันพี่น้องอันนั้นละพี่น้องสำหรับพ่อแม่พี่น้องทันใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้แซ็ก,กิ้งฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเพื่อสีบริภาทคลิปของสาวกิ่งนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะบายบายไปเจอกันคลิปหน้าเ้ยพี่น้อง